สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูแนวคำตอบนะคะ ของแบบฝึกทักษะภาษาบทที่สามนะคะ เรื่องฝึกการใช้ภาษานะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
แนวทางการตอบคำถามแบบฝึกทักษะภาษา วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บอกความหมาย อธิบาย และฝึกใช้คำ ข้อหนึ่ง เลือกคำหรือพยางค์เติมลงในช่องว่างให้มีความหมาย ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ มีคำว่าพริบนะคะ ถูกต้องนะคะ เด็กๆเลือกคำว่ากะนะคะ อ่านว่า กะพริบนะคะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่สองมีคำว่าใบ นักเรียนจะใช้คำว่าอะไรมาเติมดีเนาะ ถูกต้องค่ะ เลือกคำว่าผลัดนะคะ ผลัดในที่นี้หมายถึงผลัดเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าผัดตัวนี้หมายถึงผัดหมูผัดกะเพรานะคะ อ่า ถูกต้องค่ะ อ่านว่า ผลัดใบ เก่งมากค่ะ คำที่สามนะคะ มีคำว่าโอนะคะ อ่า นักเรียนดูนะคะว่าจะโออะไรดีเนาะ ถูกต้องค่ะ โอกาสนะคะ อย่างที่คุณครูบอกไว้นะคะ โอกาสให้ใช้สอเสือเป็นตัวสะกดนะคะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่สามค่ะ มีคำว่าเกนะคะ เก เกอะไรดีเนาะ อ่า เกไหน เกไหน ถูกต้องค่ะ เกสรนะคะ ใช้สอเสือนะคะ เกสรดอกไม้ ถูกต้องค่ะ ข้อที่ห้านะคะ คำว่าอนุ อ่า ง่ายมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ อนุรักษ์ตัวนี้ต้องมีสอฤาษีการันด้วยนะคะ มาเติมอ่านว่าอนุรักษ์ค่ะ ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ ทะเล ทะเลอะไรเนาะ เก่งมากค่ะ ทะเลสาบนะคะ เช่นกันนะคะ ใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดนะคะ อ่านว่าทะเลสาบ ถูกต้องค่ะ เด็กๆฝึกอ่านไปด้วยนะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ พัง พัง พังอะไรดีนะ พังทลาย ถูกต้องค่ะ ในที่นี้นะคะ เขียนแบบนี้ถึงจะถูกต้องนะคะ นำมาเติมเลยนะคะ อ่า ข้อที่แปดนะคะ เพราะ เพราะตัวนี้ไม่ใช่เพราะอะไรแบบนี้นะคะ หมายถึงเพาะพันธุ์ ถูกต้องค่ะ ใช้พันธุ์ตัวไหนลูก เก่งมากนะคะ เพราะพันธุ์ตัวนี้ต้องมีสระอุด้วยนะคะ อ่า อ่านว่าเพาะพันธุ์นะคะ ถูกต้อง ข้อที่เก้าค่ะ หอยอะไรเอ่ย เก่งมาก เราจะอ่านว่าหอยแมลงภู่นะคะ นำมาเติมเลย ถูกต้องค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ปลาอะไรพงดีนะคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ปลากระพงนะคะ ใช้กะตัวนี้ ใช้กะตัวเดียวกันเลยนะคะ ถูกต้องค่ะ เราไปต่อข้อต่อไปกันเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เลือกคำเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาแต่งประโยค สาม ประโยค คำว่าอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งในข้อนี้เด็กๆอาจจะแต่งประโยคไม่เหมือนคุณครู ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะ ในการเขียนเฉยๆนะคะลูก อ่า คำแรกนะคะ คุณครูใช้คำว่ากะพริบนะคะ นำมาแต่งประโยคก็คือ หิ่งห้อยมีแสงกระพริบนะคะ สวยงาม ถูกต้องค่ะ คำที่สองนะคะ คำว่าอนุรักษ์นะคะ อ่านำมาแต่งประโยคนะคะ เราควรช่วยกันอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ อันนี้คุณครูเห็นด้วยเลยนะคะ จริงไหมคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ คำที่สามนะคะ คุณครูเลือกคำว่าโอกาสนะคะ นำมาแต่งประโยคได้คือ ทุกคนมีโอกาสในการเรียนเท่าเทียมกัน เก่งมากค่ะ อย่างที่คุณครูแจ้งนะคะ อาจจะแต่งประโยคไม่เหมือนคุณครูก็ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปนะคะ ในข้อที่สามนะคะ มีคำมาให้นักเรียนนะคะ นำคำที่กำหนดให้มาแต่งเรื่อง แล้วตั้งชื่อ พร้อมวาดภาพนะคะ ประกอบระบายสีให้สวยงาม เด็กๆดูคำที่กำหนดให้เลยนะคะ มีกุ้ง หอย ปู ลิง นก ปลาตีน งูทะเล โกงกาง แสม ลำพู ป่าชายเลน อนุรักษ์ ระบบนิเวศ ทัศนศึกษา และคำว่าประเทศไทยนะคะ เก่งมากค่ะ เห็นแล้วนะคะ นักเรียนก็นำมาตั้งชื่อเรื่องนะคะ อ่า นักเรียนก็เลือกคำมาตั้งชื่อเรื่องให้สอดคล้องนะคะ อ่า ถูกต้องค่ะ คุณครูใช้ชื่อเรื่องว่าป่าชายเลนนะคะ หรือเด็กๆนะคะ อาจจะใช้คำว่าอนุรักษ์ป่าชายเลนก็ได้ หรือระบบนิเวศป่าชายเลนก็ได้เช่นกันนะคะ นำคำทั้งหมดนะคะมาแต่งประโยคนะคะ ตัวอย่างของคุณครูนะคะ วันนี้ครูพาฉันไปทัศนศึกษาเกี่ยวกับระบบนิเวศป่าชายเลนในประเทศไทย ที่ควรจะอนุรักษ์ไว้ เช่น กุ้ง หอย ปู ลิง ปลาตีน นก งูทะเล โกงกาง แสม ลำพู เป็นต้น เห็นไหมคะ นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูสามารถใช้ทุกคำมาแต่งประโยคได้ในสี่บรรทัดเลยนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นในส่วนของวาดภาพระบายสีคุณครูจะไม่ได้ยกตัวอย่างให้นะคะ ส่วนในข้อต่อไปนะคะ เรื่องฝึกการใช้ภาษานะคะ ภาพนี้นะคะจะอยู่ในทักษะภาษาหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ถูกต้องค่ะ ให้ระบายสีนะคะ เฉพาะคำแม่กลนะคะ คำแม่กล แล้วตอบคำถามนะคะ เก่งมากค่ะ คำแรกนะคะ กอเออดอเกิด ใช่แม่กลไหมคะลูก ไม่ใช่นะคะ มาตรากฎนะคะลูก อ่า ต่อไปคำว่าบอไอใบ ไม่มีตัวสะกดนะคะ ต่อไปมอแอแม่ไม่เอก แม่ก็ไม่มีตัวสะกดอีกแล้วนะคะ นักเรียนก็ยังไม่ต้องระบายสีนะคะ ต่อไปปอลอแองอแปลง มีตัวสะกดคืององูนะคะ แต่ใช่มาตรากลไหมคะนักเรียน ไม่ใช่นะคะอ่าต่อไปพออพอไม่เอก พ่อไม่มีตัวสะกดอีกแล้วนะคะอ่าต่อไปคำว่าสออะยอสารจออรจร ออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะ แสดงว่าอยู่ในมาตรากลถูกต้องค่ะอ่าคำต่อไปนะคะ ตื่นเต้น โอ้โห คำนี้ชัดมากเลยนะคะ อยู่ในมาตรากลแน่นอนนะคะ คำต่อไปคำว่า สัน สออะยอสัน ยออานอยาแน่นอนนะคะ ออกเสียงนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ ถูกต้อง ต่อไปคำว่า การงานกออารการนะคะ คำนี้เราเขียนตามคำบอกไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปคำว่า กออารการ ถูกต้องค่ะ ต่อไปคออะโนคันนะคะ ออกเสียงคอให้ถูกด้วยนะคะ เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะพออรพรนะคะ เมื่อมีรอเรือเป็นตัวสะกดนะคะ สระอหรือออ่างหายไป เก่งมาก คำต่อไป บุญคุณนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าเพื่อนถูกต้องเลยนะคะมีนอหนูเป็นตัวสะกดชัดเจนนะคะเก่งมากค่ะ คำต่อไปคำว่าบันดาลนี่นะคะลอลิงออกเสียงเหมือนมีนอหนูเป็นตัวสะกดแสดงว่าอยู่ในมาตรากลถูกต้องค่ะ คำว่าเล่นนะคะแน่นอนเลยค่ะเพราะมีนอหนูเป็นตัวสะกดอยู่แล้วเนาะ อ่ากันดารเช่นกัน คำว่ากลอนกลอนถูกต้องค่ะ คำนี้ก็ชัดนะคะวันเพ็ญนะคะและคำสุดท้ายคำว่า ครั้นนะคะให้เด็กๆนะคะระบายสีนะคะแทนการวงกลมของคุณครูนะคะอ่าใน ภาพนะคะที่คุณครูนะคะวงกลมไว้ให้นะคะและเมื่อระบายสีเสร็จแล้วนะคะนักเรียนจะเห็นว่าภาพนี้คือภาพ ถูกต้องค่ะ ดอกไม้นะคะเก่งมากค่ะไปข้อต่อไปเลยนะคะ อ่า เขียนชื่อสัตว์นะคะลูกชื่อสัตว์ ที่เป็นคำในแม่กอกา ถูกต้องค่ะเห็นภาพนี้รู้เลยนะคะว่าคำแรกจะต้องเป็น แน่นอนค่ะเต่าต้วมเตี้ยมมาแล้วนะคะในข้อนี้นะคะเด็กๆอาจจะตอบไม่เหมือนคุณครูก็ได้แต่มีข้อแม้ว่าชื่อสัตว์ที่นักเรียนเขียนมานั้นจะต้องอยู่ในแม่ กอกาเท่านั้นนะคะคือไม่มีตัวสะกดนะคะอ่าตัวอย่างของคุณครูคำต่อไป เช่นคำว่าปลานะคะ เสือถูกต้องม้า อ่าแน่นอนนะคะปูแสมนะคะอยู่ในบทเรียนของเรานะคะ ไก่แจ้อันนี้อยู่ในปสองใช่ไหมเอ่ยและคำสุดท้ายนี่เลยตามภาพเลยนะคะเก่งมากไดโนเสาร์ค่ะ ไปข้อต่อไปกันเลยนะลูกถ้านักเรียนฟังไม่ทันสามารถย้อนกลับมาดูใหม่ได้นะคะ อ่าในข้อที่สามนะคะอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วบอกชื่อมาตราของแต่ละคำนั้นนะคะลูกอ่าตัวอย่างเช่นป่าชายเลนนะคะคำว่าป่าอยู่ในแม่ ถูกต้องค่ะกอกาชายก็แม่เกย เลนก็อยู่ในแม่โกนถูกต้องค่ะเรามาดูคำแรกกันเลยนะคะคำว่าคัดลายมืออ่า มีอะไรเป็นตัวสะกดบ้างคำคำแรกนะคะ คัดลายมืออ่าถูกต้องค่ะ คำว่าคัดอยู่ในมาตรากดนะคะลายมาตราเกยคำว่ามือไม่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กอกาถูกต้องค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าสัตว์ประหลาดนะคะคำนี้คุ้นเคยมากเลยเก่งมากค่ะอยู่ในความฝันของปองใจใช่ไหมคะ อ่ะ คำว่าสัตว์ประหลาดถูกต้องนะคะ คำว่าสัตว์ก็อยู่ในมาตรากฎนะคะ ประตัวนี้นะคะปรอปะอยู่ในมาตรากอกาแม่กอกานะคะ อ่ะและคำว่าลาดก็อยู่ในแม่กดถูกต้องค่ะ ต่อไปนกร้องเพลงนะคะข้อนี้ ตรงตามมาตราเลยนะคะ อ่ะยีราฟตัวสูงนะคะคำว่า ยีราฟ ตัวสูงนะคะ ถูกต้องค่ะคำว่ายีอยู่ในแม่กอกานะคะคำว่าราฟอยู่ในมาตรากบนะคะ คำว่าตัวตออัวตัวไม่มีตัวสะกดนะคะอยู่ในแม่กอกาและคำว่าสูงอยู่ในแม่กงค่ะเก่งมากสุดยอดเลยนะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะ ฝนตกน้ำท่วมนะคะแน่นอนฝนก็ มาตรากล ตกมาตรากก <laughs> แม่กกนะคะนักเรียน ถูกต้องค่ะ อ่าน้ำนะคะอยู่ในแม่กอกาคือไม่มีตัวสะกดและสุดท้ายคำว่าท่วมนะคะเด็กๆอยู่ในมาตรากลมค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เลือกกลุ่มคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันนะคะและคล้องจองกันเติมลงในช่องว่างนะคะเก่งมากค่ะ อ่านักเรียนมาดูก่อนนะคะว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะอ่านตามคุณครูนะคะทีละคำเลยนะคะคำแรก สร้างตัว หมากแพง ปันส่วน ก่ายกอง พงไพร ยินดี แคลงใจ และคำว่าหักร้างนะคะอ่ามีตัวอย่างมาให้นะคะ เช่นคำว่าร้องรำนะคะก็จะคู่กับคำว่าทำท่า ทำไมถึงคู่กับคำว่าทำท่าคะนักเรียน อ่าเพราะว่า อยู่มีสระนะคะเสียงสระเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ อ่าคำแรกนะคะคำว่ามากมายนะคะ ให้นักเรียนดูคำลงท้ายนะคะอ่าลงท้ายด้วยคำว่า มายนะคะ จะคล้องจองกับคำว่าอะไรดีนักเรียนก็ลองเทียบดูก่อนก็ได้นะคะอ่ามากมายกับสร้างตัวนะคะคล้องจองไหมเอ่ยอ่า นักเรียนก็ลองเลยนะคะหรือว่าจะเป็นมากมายหมากแพงเอ๊ะ มากมายปันส่วนเอ๊ะถ้านักเรียนจะเทียบขนาดนี้นะคะ เราก็จะเสียเวลาให้นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าไม้ ลงท้ายด้วยสระอาใช่ไหมคะและมีอะไรเป็นตัวสะกด ถูกต้องค่ะยอยักษ์เพราะฉะนั้นคำที่จะคล้องจองก็ต้องขึ้นต้นด้วยสระอาและมียอยักษ์เป็นตัวสะกดหรืออยู่ในมาตราเดียวกันนะคะ อ่าถูกต้องค่ะ คำที่เราจะนำมาเติมคือมากมาย ก่ายกองถูกต้องค่ะ เด็กๆตรวจไปเลยนะคะอ่าถ้าใคร ทำผิดเนาะนักเรียนแก้ไขได้เลยนะคะโอเคคำต่อไป คำว่าปรีดานะคะแต่คำนี้นะคะ ให้เติมช่องว่างลงข้างหน้าเพราะฉะนั้น คำที่อยู่ข้างหน้าจะต้อง ลงท้ายนะคะลงท้ายด้วยสระอี ถูกต้องค่ะมีข้อเดียวเลยนะคะที่ลงท้ายด้วยสระอีนะคะ เมื่อนักเรียนนำมาเติมนะคะก็จะกลายเป็นยินดีปรีดานะคะก็จะคล้องจองกันนะคะเก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะข้าวยาก ลงท้ายด้วยสระอาและอยู่ในมาตรากกข้อใดนะขึ้นต้นด้วยสระอาและมาตรากกนะคะ ถูกต้องค่ะคำว่าหมากแพงนะคะ เมื่อนำมาเติมในช่องว่างจะอ่านว่าข้าวยากหมากแพงถูกต้องค่ะ คำต่อไปนะคะคำว่าแบ่งสรร ลงท้ายด้วยสระอะและอยู่ในมาตราก้นนะคะเก่งมากค่ะ ก็นำคำว่าปันส่วนมาเติมนะคะนักเรียนจะสังเกตว่าสระเสียงสระเดียวกันและอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันอ่านว่าแบ่งสรรปันส่วนนะคะ เก่งมากค่ะคำต่อไปป่าดงสระโอนะคะและอยู่ในมาตรากง เมื่อเรานำคำว่าพงไพรมาเติมก็จะอ่านว่าป่าดงพงไพร คล้องจองกันใช่ไหมคะเด็กๆโอเคนะคะต่อไปคำว่าก่อร่างแน่นอน สร้างตัวนะคะก่อร่างสร้างตัวค่ะ คำต่อไปนะคะ กินแหนงสระแอนะคะ อ่า นะคะ เราก็นำคำว่า แคลงใจ เมื่อมาต่อกันก็จะอ่านว่า กินแหนงแคลงใจ ถูกต้องค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ อ่า แน่นอนนะคะ หักร้างนะคะ เมื่อนำมาไว้ข้างหน้าก็จะอ่านว่า หักร้างถางพง ถูกต้องค่ะ อ่า เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ มากมายกายกอง ยินดีปรีดา ข้าวยากหมากแพง แบ่งสรรปันส่วน ป่าดงพงไพร ก่อร่างสร้างตัว กินแหนงแคลงใจ และคำสุดท้ายนะคะ หักร้างถางพง ถูกต้องค่ะ เก่งมากนะคะ เด็กๆ และนะคะ ก่อนที่เราจะจบบทเรียนของเรานะคะ เช่นเคยนะคะ ฝึกคัดลายมือนะคะ บทร้อยกลองนะคะ ด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านตามไปด้วยนะคะ ต้นไม้ที่ในป่า ต้นไม้ที่ในป่า อย่าตั้งหน้าโค่นทำลาย อย่าตั้งหน้าโค่นทำลาย ประโยชน์มีเหลือหลาย ประโยชน์มีเหลือหลาย ให้ร่มเงาเข้าผ่อนพัก ให้ร่มเงาเข้าผ่อนพัก ดอกใบอาจเป็นยา ดอกใบอาจเป็นยา ช่วยรักษาเห็นประจักษ์ ช่วยรักษาเห็นประจักษ์ ผลได้กินอร่อยนัก ผลได้กินอร่อยนัก คนกินได้ สัตว์กินดี คนกินได้ สัตว์กินดี เก่งมากค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ และฝึกออกเสียงให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ